สวัสดีครับ ผมขอรบกวนทั้งชุดนอนนะครับ วันนี้เรามากับวิดีโอ Dota 2 Hero Skill by Sponsor GGKeyStore และ Get Steam Wallet com โดยในวิดีโอนี้เราจะมาทำความรู้จักกันกับเจ้า Lich ปีศาจหัวกะโหลกน้ำแข็งกัน สกิลแรกของมันเป็นสกิลที่ยิงใส่1เป้าหมาย แต่ว่าโดนหลายตัว ไม่ได้กวนตีน เป็นอย่างนั้นจริงๆ โดยเราจะยิงน้ำแข็งไปใส่ศัตรู1เป้าหมาย พอยิงเข้าไปแล้ว ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆของศัตรูยืนอยู่ใกล้ๆศัตรูตัวที่เรายิงใส่ เพื่อนๆพวกนั้นจะได้รับบาดเจ็บตามไปด้วย แต่ว่าจะโดนเบากว่าตัวที่เราเลือกเป็นเป้าหมายโดยตรง หลังจากโดนเข้าไปแล้วจะมีผลต่อเนื่องทำให้เดินช้าลง แล้วก็โจมตีช้าลงด้วย โดยสกิลนี้มีความเก๋ไก๋อยู่ตรงที่มี cooldown แค่ 8 วินาทีเท่านั้นเอง สกิลที่ 2 เป็นสกิลที่เราจะใช้ยิงใส่ตัวเราเอง เพื่อนเราเอง creep เราเอง หรือว่าสิ่งก่อสร้างของเราเองก็ได้ แต่ว่ายิงใส่ศัตรูไม่ได้ ผลคือจะสร้างเกราะป้องกันน้ำแข็งให้กับเป้าหมายที่เราเลือก ซึ่งอะไรก็ตามที่ได้รับพลังนี้จะทำให้มีเกราะป้องกันมากขึ้น และเวลามีศัตรูมาโจมตีมัน จะทำให้ศัตรูคนนั้นโจมตีช้าลง แล้วก็เดินช้าลงตามไปด้วย โดยเราสามารถกดใช้สกิลนี้แบบ auto ได้ด้วย ด้วยการกดคลิกขวาที่ตัวสกิล และจะทำให้มีลำแสงหมุนรอบๆไอคอนสกิล พอเปิดใช้โหมด auto แบบนี้แล้ว ถ้ามีเพื่อนๆโดนโจมตีอยู่ใกล้ๆเรา ตัวเราจะทำการร่ายเกราะป้องกันนี้ให้กับเพื่อนคนนั้น โดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องกดร่ายเอง ข้อควรระวังในการใช้โหมด auto ก็คือต้องระวัง mana หมดด้วย สกิลที่ 3 เป็นสกิลที่กดใช้ได้เฉพาะกับ creep ฝ่ายเดียวกับเราเท่านั้น ใช้กับ creep ศัตรูไม่ได้ใช้กับ creep ป่าก็ไม่ได้ ใช้กับสิ่งก่อสร้างก็ไม่ได้ด้วยเช่นกัน ผลก็คือเราจะกิน creep ตัวนั้นเข้าไป แล้วก็เพิ่มเป็น mana ให้กับตัวเราเอง โดยจำนวน mana ที่ฟื้นฟูขึ้นมาจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของ creep ที่เรากิน ถ้า creep พลังเหลือน้อยๆก็ได้ mana กลับมาน้อย ถ้า creep พลังเยอะๆก็ได้ mana กลับมาเยอะ เพราะว่าเราจะได้ mana กลับมาเป็นเปอร์เซ็นต์ตามพลังชีวิตที่เหลืออยู่ของ creep ตัวนั้นๆ ที่เลเวล 4 เราจะได้ mana กลับคืนมา 70% ของพลังชีวิตของ creep ตัวที่เราหม่ำเข้าไป สกิลสุดท้ายสกิล ultimate ตัว Lich จะยิงพลังน้ำแข็ง Chain Frost ออกไป เป้าหมายแรกที่โดนพลังนี้จะติด mini stun ด้วย แล้วพลังจะชิ่งจากเป้าหมายแรกที่โดน ไปยังเป้าหมายต่อไปในแบบสุ่มจำนวนการชิ่งเด้งไปเด้งมาจะสูงสุดอยู่ที่ 10 ครั้ง แต่พลังจะหยุดชิ่งก่อนครบ 10 ครั้ง ถ้าเกิดว่าไม่มีเป้าหมายให้ชิ่งต่อ นั่นหมายความว่าถ้าเรายิงใส่เป้าหมายที่ยืนอยู่แค่ตัวคนเดียว พลังจะโดนเจ้าหมอนั่นติด mini stun ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็หยุดชิ่งหายไปเลย หรือในกรณีที่ศัตรูวิ่งหนีออกไปคนละทิศคนละทาง หลุดจากระยะของสกิล สกิลก็จะหยุดทำงานก่อนชิ่งครบ 10 ครั้งด้วยเหมือนกัน โดยผลของสกิลก็อย่างที่บอก มีเฉพาะเป้าหมายแรกเท่านั้นที่โดนเข้าไปแล้วจะติด mini stun ส่วนเป้าหมายอื่นแม้จะไม่โดน mini stun แต่ก็ยังจะโดนผลข้างเคียงแบบเดียวกันก็คือ เมื่อโดนเข้าไปแล้วจะทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้วิ่งช้าลง โจมตีช้าลงด้วย สุดท้ายสกิลนี้สามารถอัปเกรดได้ด้วยการออกไม้เท้าสีฟ้า Aghanim Scepter ผลคือจะทำให้สกิลแรงขึ้น แถมพลังจะชิ่งไปมาได้แบบไม่จำกัดจำนวนครั้ง ชิ่งไปมาได้เรื่อยๆ ตราบเท่าที่มีเป้าหมายอยู่ในระยะให้สกิลได้ชิ่ง